เดี๋ยวนี้เนี่ยมีนวัตกรรมที่เราสามารถสร้างสารอาหารสำหรับจุลินทรีย์ที่ง่ายดีมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยไม่ทิ้งสารตกค้างด้วย
จริงเนี่ย
จริงครับผม นี่ไง ดินเทพผลิตภัณฑ์ใหม่สารช่วยปรับโครงสร้างดิน ดินฟูร่วนซุยปลอดภัยไม่ทิ้งสารตกค้างครับ
เป็นผลิตภัณฑ์ใหม่จากไร่เทพ คงประสิทธิภาพและคุณภาพเหมือนเดิม ปลอดภัยต่อพืชและผู้ใช้เหมือนเดิมครับผม
ดินเทพเป็นอาหารของจุลินทรีย์ ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ดีในดินให้มากขึ้น มีความสามารถทะลุทะลวงนำพาจุลินทรีย์ลงสู่ดินได้ดี ได้ลึก และรวดเร็วอย่างมีประสิทธิภาพ ทั้งนี้ยังช่วยระเบิดดิน ทำให้ดินฟู ดินร่วนซุย ดินโปร่ง รับน้ำได้ดี แทรกซึมเร็ว ทำให้รากพืชเดินดี หาอาหารได้ดีขึ้น ดินดีขึ้น พืชรับสารอาหารจากจุลินทรีย์ได้โดยตรง รวมถึงปลอดภัยทั้งดิน พืช และคนใช้ ไม่ก่อให้เกิดโรค ไม่มีสารตกค้าง เพราะมีส่วนผสมของสารสกัดจากธรรมชาติแบบออร์แกนิก ไม่ทำให้ดินเสีย ยิ่งใช้อย่างต่อเนื่อง ก็จะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆ
คุณสมบัติและส่วนประกอบของดินเทพ หนึ่ง ช่วยดินฟู ร่วนซุย ปลอดภัยไม่ทิ้งสารตกค้าง สอง ผลิตจากวัตถุดิบที่ปลอดภัยต่อดินและมนุษย์ มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสามารถใช้ซ้ำโดยไม่ทำลายดิน มีงานวิจัยและคำนึงถึงผลกระทบต่อดินในระยะยาว สาม คุณสมบัติเพิ่มความร่วนซุยในดิน แก้ปัญหาชั้นดินแน่น โดยใช้เทคโนโลยีสารชูการ์เบสในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตที่มีคุณสมบัติแทรกซึมในชั้นหน้าดิน เพื่อนำพาอาหารจุลินทรีย์ที่ดีในรูปองค์ประกอบคาร์บอน ไฮโดรเจน และออกซิเจน ลงสู่ชั้นดินที่ลึกลงไปได้มากกว่าปกติ ทำให้ทุกครั้งที่ใช้จะช่วยทำให้มีโครงสร้างที่อากาศและน้ำแทรกซึมได้ลึกมากกว่าปกติ รวมทั้งช่วยย่อยสลายอินทรีย์วัตถุ ทำให้ดินมีค่า Organic Matter สูงขึ้น และช่วยประหยัดน้ำในการเพาะปลูกมากขึ้น ยี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ ส่วนประกอบที่สำคัญ Total Organic Carbon และ Natural Glucose Derivative ประโยชน์ของดินเทพ หนึ่ง เป็นสารอาหารสำหรับจุลินทรีย์ในดิน สอง ช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในโครงสร้างที่ลึกกว่าปกติของดิน สาม เพิ่มประสิทธิภาพการย่อยสลายอินทรีย์วัตถุในดิน สี่ ช่วยลดความเป็นกรดในดิน ห้า ปรับโครงสร้างดิน หก ช่วยเพิ่มออกซิเจนและการแทรกซึมของน้ำสู่รากพืช เจ็ด ช่วยเพิ่มค่า Organic Matter ในดิน แปด ผลิตจากส่วนผสมที่มีสารประกอบอินทรีย์เข้มข้น